โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นมากเลย
การมีถังขยะหน้าบ้านไม่ใช่เรื่องที่ดีครับและที่สำคัญไม่ควรมีกลิ่นเนาะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เป็นอยู่ในสถานประกอบการใหญ่เนาะก็อาจจะยังไม่ได้เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็สะดวกในการให้รถขยะมาเก็บไปถ้าในมุมของคนที่อยู่อาศัยในมุมฮวงจุ้ยครับในเรื่องบ้านเนี่ยการมีขยะขนาดใหญ่ตั้งอยู่เนี่ยมันก็เหมือนเขาเรียกว่าชื่อเสียงของคุณก็จะหายไปหรือแม้ทั้งกิจการของคุณก็ตามนะครับที่เอาขยะหรือเอาสิ่งปฏิกูลมาอยู่ด้านหน้าบ้านหรือแม้ทั้งที่เขาบอกว่าไม่ควรเอาห้องน้ำอยู่หน้าบ้านก็เพราะเหตุการณ์นี้ครับเพราะความเหม็นความชื้นความอับเชื้อราเชื้อโรคกลิ่นส่งผลทำให้ฮวงจุ้ยมันไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะวางถังขยะหรือวางสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆควรจะอยู่ในที่มิดชิดก็ควรจะมีระแนงปิดควรมีช่องปิดมีห้องปิดแล้วมันจะดีขึ้นมันอาจจะแก้ไม่ได้ทั้งหมดครับคุณอาจจะเอาถ่านมาคุณอาจจะทำความสะอาดคุณอาจจะทำเป็นห้องเก็บกลิ่นมีที่ดูดกลิ่นมีถ่านหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับจะช่วยทำให้ฮวงจุ้ยของคุณดีขึ้นความเฮงความปังมันก็อยู่ที่ว่าคุณดูแลยังไงนั่นแหละถ้าเกิดคุณดูแลดียังไงก็เฮงปังแน่นอนครับเชื่ออาจารย์แบงค์ไม่มีผิดหวังครับ